ครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการท่องเที่ยวในไทยกันหน่อยครับเพราะว่าหลังจากที่ทางการไทยเปิดให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเข้าประเทศมาท่องเที่ยวได้ตั้งแต่วันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมาครับก็ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งกลับมามีความคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะที่ตลาดร่มหุบครับที่นักท่องเที่ยวชาวจีนนิยมมาชมการวิ่งเข้าออกของขบวนรถไฟสายแม่กลองบ้านแหลมที่วิ่งผ่านตลาดแห่งนี้ครับ ตลาด หุบล่มหรือว่าล่มหุบที่หลายๆคนชอบเรียกกันเนี่ยนะครับที่จังหวัดสมุทรสงครามก็มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางมาท่องเที่ยวมากขึ้นครับซึ่งนอกจากชาวจีนแล้วยังมีชาวต่างชาติเดินทางมาเที่ยวเช่นเดียวกันครับเพื่อมาดูอะไรฮะส่วนหนึ่งก็มาดูเนี่ยครับรถไฟที่ค่อยๆเข้ามาแบบนี้นะครับซึ่งใกล้ชิดมากๆเลยนะครับ ถ้าไปถามพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่แถวนั้นกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนักท่องเที่ยวเนี่ยมากันเยอะๆแบบนี้บรรยากาศการค้าขายเป็นยังไงครับ พ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าหากมีนักท่องเที่ยวชาวจีนมาเที่ยวเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะขายของได้มากขึ้นนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวชาติอื่นแม่ค้าพ่อค้าบอกว่าไม่ค่อยซื้อข้าวซื้อของกินกันสักเท่าไหร่นะครับส่วนนักท่องเที่ยวชาวจีนนี่เขาจะซื้อกันได้ดีกว่านะครับซื้อกันเยอะกว่าขณะเดียวกันพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าพอนักท่องเที่ยวเยอะแบบนี้แน่นอนครับพวกเขายังคงสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ
คือเราเราค้าขายนี่เราก็ต้องป้องกันกันเอาเองว่าเราต้องคอยระวังตัวกันเอาเองเพราะว่าตอนนี้ยัง
โดยการสวม สวม
โรคมันยังเยอะอยู่
โดยการสวมแมสสวมอะไร
อ่าโดยการสวมแม็กอะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่าอ่าพูดง่ายว่า เศรษฐกิจมันก็เริ่มดีขึ้นอ่ะ
ดีขึ้นนะ
อ่าดีขึ้น
ส่วนสถานที่พักร้านอาหารและร้านค้าต่างเตรียมความพร้อมรับนักท่องเที่ยวครับซึ่งทางด้านนายพานุมาตรรวมสุขประธานชมรมผู้ประกอบการเรื่องของการค้าอาหารสมุทรสงครามก็บอกว่านักท่องเที่ยวชาวจีนได้เริ่มเข้ามาตั้งแต่วันที่ แปด มกราคมครับโดยทางชมรมได้เตรียมต้อนรับไว้เป็นอย่างดีเพื่อให้เศรษฐกิจในจังหวัดสมุทรสงครามดีขึ้นครับ ส่วนมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยืนยันว่ามีความปลอดภัยได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขและสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสงครามก็ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับซึ่งทางชมรมร้านอาหารจังหวัดสมุทรสงครามก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกชาติที่เข้ามาท่องเที่ยวที่นี่นะครับจริงๆแล้วไม่ต้องนักท่องเที่ยวต่างชาติคนไทยนี่ก็ไปกันเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ผมเองอยู่สมุทรสาครก็ไปเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าชอบบรรยากาศตลาดแห่งนี้คือเขาจะมีอาหารแบบท้องถิ่นพื้นเมืองอาหารเก่าๆอะไรเงี้ยที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นในชีวิตประจำวันเนี่ยยังไปที่นั่นได้แล้วรสชาติเนี่ยก็อร่อยมากๆเลยนะครับ
ต้องลองไปชิมบ้างแล้ว
อ่า
ที่สมุทรสงครามเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของอาหารอร่อยอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะให้ list เรื่องของร้านอาหารทะเลนี่เป็นสิบ
โอ้
ร้าน
ครับ
ผมก็ไปอยู่บ่อยๆอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม
ของอร่อยเยอะมาก คุณผู้ชมถ้ามีโอกาสวันหยุดก็ไปเที่ยวกันได้นะครับ